ถุงหอมสมุนไพร ชุมชนบ้านแม่สะงา สวัสดีครับ ตามที่กลุ่มของพวกผมนะครับ ได้สนใจทำเรื่องสมุนไพรของชุมชนบ้านแม่สะงานะครับ ที่จะนำไปต่อยอดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจาก คุณตาใจแหลงนะครับ ซึ่งก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ก็ได้ไปแนะนำสมุนไพรท้องถิ่นให้กับเรานะครับ ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้นะครับ ก็จะอยู่ปลูกตามบ้านเรือนของชาวบ้านทั่วไปในชุมชนของบ้านแม่สะงาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เรากำลังไปหานะครับ หลังจากที่เราได้ไปค้นหาสมุนไพรกับคุณตาเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบเลยครับ ซึ่งวัตถุดิบของเรานะครับก็จะมีข่า ขมิ้น ขมิ้นดำ ใบเตย ขมิ้นเหลือง ขมิ้นชัน ใบมะกรูดครับ ตะไคร้ครับ น้ำมันยูคาลิปตัส การบูรเมนทอลนะครับ น้ำมันไพล แล้วก็ถุงผ้าครับ เมื่อผมเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์ และก็สมุนไพรต่างๆครบแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะได้ไปเป็นวิทยากรนะครับ สอนให้กับเด็กๆ ณ โรงเรียนบ้านห้วยโป่งอ่อน อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเดินทางที่ผมได้บันทึกวิดีโอไว้นะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงยังหมู่บ้านห้วยโป่งอ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำกิจกรรมครับ เมื่อเดินทางมาถึงยังโรงเรียนบ้านห้วยโป่งอ่อนนะครับ ผมก็ได้เซตอุปกรณ์ต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับเพื่อนๆก็ได้เข้าซูมมาเพื่อที่จะบรรยายร่วมกันกับผมนะครับ และผมนะครับก็ได้เป็นตัวแทนเพื่อนๆในการทำกิจกรรมนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการ และก็การทำกิจกรรมตลอดทั้งภาคเช้าของการอบรมเป็นวิทยากรในเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เมื่อเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผมนะครับ ได้บรรยายถึงสรรพคุณสมุนไพรต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ได้ให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม ตามสูตรสมุนไพรของเราทั้งสองสูตรนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ได้เป็นผู้ดำเนินรายการต่อ นะครับ แล้วก็เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังที่ได้เห็นในวิดีโอคลิปเลยครับ ตลอดของการทำกิจกรรมนะครับกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากคณะครูจากโรงเรียนนะครับ เป็นผู้ช่วยนะครับในการ ลงมาดูนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในการถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ เพื่อบันทึกข้อมูลที่สำคัญเพื่อจำเป็นที่ต้องการนำเสนอนะครับ อันนี้นะครับก็จะได้จะเห็นได้ว่าเด็กนะครับ ก็แบ่งกันเป็นสองกลุ่มนะครับ แล้วก็ผสมสมุนไพรทั้งสองสูตรของเรานะครับ ก็ได้คลุกเคล้านะครับให้เข้ากันนะครับ ตลอดระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับ ก็จะได้เห็นได้ว่าเด็กๆนะครับ มีความตั้งใจนะครับ แล้วก็มีความสนใจในการทำกิจกรรมเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการนำสมุนไพรที่เราคลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วนะครับนำมาใส่บรรจุภัณฑ์แล้วก็หรือว่าถุงหอมของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มีใบงานให้เด็กๆได้ทำนะครับ หลังจากเสร็จกิจกรรมนะครับ เราก็ได้มีการบันทึกภาพร่วมกันนะครับ ทั้งเด็กแล้วก็ทีมวิทยากรเองนะครับ แล้วก็ทางคณะครูเองนะครับ ก็ได้มาร่วมบันทึกภาพด้วยกันครับ